สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาทำนายดวงในเรื่องของการงานการเงิน ความรักนะคะ แล้วก็สุขภาพให้กับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีจะมีดาวนะคะที่เป็นดาวประจำตัวนะคะ เป็นเลขห้า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ เขาจะสถิตแล้วก็โคจรอยู่ภพกระดุมพระนะคะ ของดวงเมือง ฉะนั้นนะคะก็ร่วมกันกับดาวมฤตยู ฉะนั้นนะคะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะก็จะมีในเรื่องของคุณครูบาอาจารย์ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุ้มครองดวงชะตาอยู่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้เป็นพลังงานรูปแบบไหนนะคะ เก้าเหรียญนะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ จะเป็นพลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายนะที่มีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์นะคะ ทรัพย์สมบัติ นามสมบัติ รูปสมบัตินะ เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ เป็นพลังงานของคนที่แต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้วก็ได้ นะ แต่ว่าเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีสิ่งดีงามนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาเกิด เทวดาส่งมาเกิด นางฟ้าส่งมาเกิดนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่เกิดมาในตระกูลนะที่มีความโชคดีนะ อุดมไปด้วยโภคทรัพย์ นะคะ ทรัพย์สินเงินทองมากมาย แม้นะในวัยเด็กนะ คนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยจะมีความลำบาก นะคะ ในเรื่องของเอ่ออาจจะเกิดมาในครอบครัวตระกูลที่อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากนัก แต่เมื่อนะเติบโตขึ้นมาก็จะเป็นคนที่มีความพยายามที่อยากจะเรียนรู้หรือว่าขวนขวายหาความรู้ประสบการณ์ นะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าพัฒนาตัวเองนะคะ ต่อยอดความรู้ความสามารถตัวเองให้มีความเจริญก้าวหน้านะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยนะพลังงาน The Devil ออกมาบางคนท่านก็เป็นพลังงานของ คนที่มีเสน่ห์มากๆต่อเพศตรงข้าม ใครเห็นใครก็รักนะ ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู สนับสนุนช่วยเหลือ แม้กระทั่งในยามที่ลำบากตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยนะคะ มีพลังงานของความเมตตาสูงนะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ แต่ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ จึงมักที่จะได้รับความโชคดี แล้วก็มีโชคลาภอยู่เสมอ นะมักที่จะได้คู่ครองคนรักนะครั้งแรกที่แต่งงานเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าไม่สมหวังในด้านของความรักนะแต่อาจจะมีการแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวอีกนะคะ สองสาม ครั้งขึ้นไปนะชีวิตนะถึงจะมีความสุขมีดวงได้เป็นคุณหญิงคุณนายมีดวงนะได้เป็นคนที่รับรับราชการนะคะในเครื่องแบบหรือว่าเป็นเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีในเรื่องของความสำเร็จนะคะอาชีพการงานครอบครัวนะคะแล้วก็มีบุตรนะมีบุตรหลานนะที่นะมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะที่เชิดหน้าชูตานะอนาคตข้างหน้ามองว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะแม้ชีวิตจะลำบากนะแต่จะเป็นบุคคลที่มีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือปกป้องนะคะให้ประสบความสำเร็จนะให้เดินไปในทิศทางนะที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นลูกของเทวดาลูกพระเจ้ามาเกิดนั่นเองนะคะชีวิตอาจจะค่อนข้างจะขวนขวายด้วยตัวเองลำบากนิดนึงนี่คือพลังงานของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในเรื่องของการงานของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะการงานการเรียนเป็นอย่างไร การงานการเรียนเป็นอย่างไรนะคะคนที่เกิดในวันพฤหัสเดือนมิถุนายนการงานการเรียนเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเรียนของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะบางคนบางท่านนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะก็จะประสบความสำเร็จตกงานก็จะได้งานหรือว่านะการศึกษานะคะราบรื่นหรือว่าได้ครูบาอาจารย์ที่ดีคอยสั่งคอยสอนนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความพยายามที่จะมุ่งมั่นที่จะศึกษาเรียนต่อให้มันจบนะแล้วก็นะคะเมื่อมีความสำเร็จในชีวิตนะคะแม้ปัญหาในเรื่องของการงานหรือว่าการเรียนนะจะเกิดขึ้นแต่คนที่เกิดในวันพฤหัสนะอาจจะไม่ได้เก็บมาใส่ใจหรือว่าพยายามที่จะเหมือนกับว่าไปโฟกัสสิ่งที่มันเหมือนกับว่าสำคัญที่สุดก่อนนะคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะอาจจะมีในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองนะมีความฝันความต้องการที่จะเรียนรู้หรือว่าบางคนท่านนะเรียนรู้มาแต่ก็ไม่ได้ใช้ในเรื่องของความรู้นะมาประกอบอาชีพแต่อาจจะมีในเรื่องของพรสวรรค์นะคะที่เกิดติดตัวมามาตั้งแต่กำเนิดแล้วนะคะมาช่วยทำให้คนที่เกิดในวันพฤหัสประสบความสำเร็จนะในด้านของชีวิตบางท่านคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยอาจจะเป็นอาชีพของครูบาอาจารย์หมอดูเอ่อหมอดูไพ่ยิปซีหมอดูโหราศาสตร์หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับ มีเซนส์นะคะ มีจิตสัมผัส มีความรู้ มีความสามารถ มีเซนส์แรง แล้วก็สิ่งที่เรียนรู้มาอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร แต่จะเป็นคนที่เหมือนกับใช้ประสบการณ์ชีวิตนะคะ มาช่วยในการทำงานหรือว่าทำอาชีพประกอบอาชีพนะ ฉะนั้นคนที่เกิดในวันพฤหัสนะ เรียนอย่างหนึ่งนะ แต่ว่ามาประกอบอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็เป็นได้ หรือว่าอาชีพที่ทำอยู่นะ จะเป็นอาชีพเกี่ยวกับการให้ความรู้นะ เป็นไลฟ์โค้ชต่างๆ ไกด์ไลน์สอนสั่งคนอื่น โดยใช้ในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตในการมาบอกมาเล่าสู่คนอื่น หรือว่ามาเอ่อเป็นโค้ชนะ healing นะคะ เยียวยาคนอื่นได้เป็นอย่างดี แล้วก็คนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยนะ มีความสำเร็จ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะ เรามาดูนะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร ดวงการเงินนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ธุรกิจการเงินการงานเป็นอย่างไร สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ดวงการเงิน The World นะคะ อาจจะมีโอกาสนะ ที่จะมีรายได้นะ มาจาก เอ่อ งานค้าขายออนไลน์ โซเชียลต่างๆนะคะ อาจจะเป็น YouTube นะ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่า เอ่อ อาจจะขายของในโซเชียลใน TikTok นะ นายหน้านะคะ หรือว่าทำ Facebook นะคะ ในเพจต่างๆด้วยนะ เป็นรายได้เสริม หรือว่าบางคนท่านอาจมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ไปสอนไปสั่งหรือว่า เอ่อ เรียกว่าเปิดคอร์สนะ คอร์สออนไลน์นะคะ สอนวิชาที่ตัวเองรู้มานะ แต่ว่าในเรื่องของการเงินอ่ะ อาจจะไม่ได้ทำให้คนที่เกิดในวันพฤหัสร่ำรวยมั่งคั่ง เพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายนะ หรือว่าอาจจะมีเป้าหมายที่นะจะต้องใช้จ่าย หรือว่าอาจจะบางคนท่านเหมือนกับกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ณ ตอนนี้เวลานี้จะเป็นพลังงานของคนที่กำลังเก็บนะ กำลังลงทุนนะ หรือว่ากำลังคิดที่จะริเริ่มทำธุรกิจการงานอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะต่อยอดในอนาคตของตัวเอง หรือว่ามีโอกาสที่จะเหมือนกับว่า เอ่อ เดินทางไกล หรือว่าวางแผนธุรกิจนะคะ ในอนาคตข้างหน้าวางแผนการเงินในอนาคตในวัยเกษียณได้ด้วย คนที่เกิดในวันพฤหัสมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะ ความสำเร็จหรือว่ามีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ แต่ว่าไพ่ออกมามันเหมือนกับว่าบางคนท่านนะคะ มันเหมือนกับ เออไม่ได้คาดหวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภหรอกนะ แต่คาดหวังในเรื่องของการลงทุนนะ ที่จะต่อยอดนะ ธุรกิจการงานที่มั่นคงในอนาคตนะคะ ในยามแก่ยามเฒ่าเนาะ คือเหมือนเป็นวัยที่เหมือนวางแผนอนาคตในเรื่องของการเงินนะคะ การ เอ่อ เรียกว่าเอาเงินนะ ลงทุนเก่ามาต่อยอดนะคะ เป็นรายได้ประจำหรือว่าเป็นเงินนะคะ เงินฝากเงินออมนะ ให้กับอนาคตข้างหน้าของตัวเอง เรามาดูซิว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ พลังงานความรักของคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักของคนโสด คนที่เกิดในวันพฤหัส ดวงความรักเป็นอย่างไรบ้างคนโสดนะคะ ได้ Queen of Swords นะคะ ห้าคาถา คนโสดนี้อาจจะไม่โสดโดยที่แบบว่าเหมือน เคยมีแฟนแล้วนะคะ เคยมีความรักแล้ว หรือว่าเคยแต่งงานแล้วก็ได้ เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายที่ไม่ประสบความสำเร็จในด้านของความรักนะ ก็อาจจะมีความกลัวกับการเริ่มต้นนะ ความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะ แล้วก็เหมือนกับยังเจ็บปวดกับความรักอยู่ ฉะนั้นอาจจะมีความที่แบบเหมือนบางครั้งก็เหงา บางครั้งก็ใช้ชีวิตนะ โดดเดี่ยวเดียวดายนะ ไปกินคนเดียวไปเที่ยวคนเดียว หรือว่านะคะ ทำงานคนเดียวเก็บเงินคนเดียวนะคะ แต่ก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ กลัวในด้านของความรักนะ กลัวความรักที่มันแบบ เหมือนถ้าไม่พร้อมนะ ในด้านของการเงินแล้วนะคะ ความรักอาจจะสั่นคลอน หรือว่าบางคนท่านเหมือนกับว่า ไม่กล้าที่จะมีความรัก เพราะว่าอาชีพการงานการเงินยังไม่มั่นคง หรือว่าผิดหวังในด้านของความรักก็นะกลัวความรักล้มเหลวอีกครั้งจึงเปิดใจยากพอสมควรสำหรับคนโสด คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ แล้วเรามาดูดวงความรักของคนมีคู่คนที่เกิดในวันพฤหัสกันบ้าง ดวงความรักของคนมีคู่ของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ความรักเป็นอย่างไร ดวงคนมีคู่นะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ มีการจับจ่ายใช้สอยนะ ค่าใช้จ่ายของบุตรบริวาร นะคะ ที่มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นค่าเทอมนะ เอ่อ เรียกว่า บุตรนะคะ บริวารอาจจะมีการเรียนพิเศษนะคะ ค่ากิจกรรมอะไรต่างๆมากมาย มีรายจ่ายมากมายนะ สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้ว ฉะนั้นนะ ก็นะ มันเหมือนกับว่ารายจ่ายรอคนที่เกิดในวันพฤหัสอยู่ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัว ก็ต้องประคับประคองนะ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่มันเหมือนกับว่า เอ่อ ค่าใช้จ่ายเยอะนะ แต่รายได้มันอาจจะลดน้อยลงไป ก็ให้วางแผนในเรื่องของการเงิน หรือว่ามองหาอาชีพเสริมเพื่ออนาคตข้างหน้า หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการนะคะ สะสมนะ เงินเก็บเงินออมนะ กับอนาคตวัยเกษียณนะ มันเหมือนกับว่าเราจะคาดหวังในเรื่องของการที่แบบบุตรหลานเมื่อเติบโตมาเรียนจบแล้วมีอาชีพมีการงานแล้ว เขาจะมาเลี้ยงเลี้ยงดูเรานั้นนะ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรทั้งนั้น ฉะนั้นเราต้องวางแผนให้อนาคตของตัวเราเองนะคะ ในเรื่องของการเงินด้วย มีทั้งรายจ่าย แล้วก็มีทั้งในเรื่องของการคิดมากคิดเยอะนะ กับอนาคตข้างหน้าบางคนท่านคือลูกยังเรียนไม่จบเลย แต่ตัวเองนะคะ อายุมากแล้ว นะผมเปลี่ยนสีแล้วแต่รายจ่ายยังยังเยอะอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ยังเป็นวัยที่แบบเฉียดเฉียดจะเกษียณแล้วนะอายุห้าสิบแล้วแต่ลูกยังเรียนประถมนะมัธยมต้นอยู่เลยอย่างเงี้ยนะก็ไม่ไหวฉะนั้นก็ต้องวางแผนนะคะหรือว่าหาอาชีพเสริมรายได้เสริมเพิ่มเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ เหมือนเครียดในเรื่องของการเงินรายจ่ายต่างๆนะคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคนที่มีครอบครัว เรามาดูนะคะสำหรับ เอ่อไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำพิเศษ ของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะไพ่แนะนำเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ในเรื่องของครอบครัวนะคะการเงินนะคะในเรื่องของนะความสุขของครอบครัวนะการใช้จ่ายในเรื่องของอนาคต นะมองว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยคนโสดนะไม่ค่อยจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเนาะดูไพ่เหรียญนะสิบเหรียญเก้าเหรียญหกเหรียญแล้วก็สามถ้วยความสำเร็จไพ่ใต้สำรับเป็นนะ Queen of Wands นะคนที่เกิดในในวันพฤหัสเนี่ยเพศหญิงเพศชายก็ได้ถ้าเป็นคนโสดหรือว่าคนที่กำลังอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัววัย วัยกลางคนสี่สิบอย่างเงี้ยนะไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องของการเงินนะเพราะว่ามีการวางแผน นะมาตั้งแต่ต้นแล้วนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของความรู้ความสามารถอาชีพต่างๆที่ทำได้นะแล้วก็มีรายได้เสริมนะคะสำหรับคนโสดไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่ามีการเงินนะที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าทำบุญมาเยอะด้วยแหละนะคะมีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดเอาตัวรอดมีไหวพริบปฏิภาณ นะคะทำอะไรก็ได้ทำอาชีพอะไรก็ได้แล้วก็นะกินอยู่อย่างประหยัดด้วยนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วคนโสดส่วนคนมีคู่นะคะน่าที่จะมีในเรื่องของภาระการเงิน นะคะเป็นพิเศษแล้วก็มีในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายคนในครอบครัว นะคะการกินนะการเที่ยวนะของบุตรหลานการดื่มของตัวเองการเข้าสังคมของตัวเองค่าใช้จ่ายในการเข้าสังคมอีกนะคะจึงเป็นภาระในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะก็ต้องดูแลนะ ให้วางแผนให้ละเอียดนะคะสำหรับคนมีครอบครัว เรามาดูนะในเรื่องสุขภาพของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะประจำเดือนมิถุนายนนี้นะเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพนะของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะทุกๆท่านเลย นะเป็น เป็นสุขภาพของบุตรหลานนะนะคะสุขภาพของตัวเองไม่น่าเป็นห่วงแต่เป็นสุขภาพของบุตรหลาน นะคะอาจจะมีในเรื่องของความเครียดความตึงเครียดนะของสภาวะนะคะ ที่บุตรหลานอาจจะมีความที่แบบ เหมือนต้องการ นะคะต้องการเรียนให้จบต้องการทำงานให้ มีความมั่นคง หรือว่าต้องการสอบด้วยนะ หรือว่า สายวิชาที่บุตรหลานของตัวคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยมีความเครียดในเรื่องของการงาน การเงินอนาคตข้างหน้าของตัวเขา ฉะนั้นนะก็สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะ คนที่มีลูกมีครอบครัวเนี่ยก็ต้องเป็นกำลังใจคอย support คอยดูแลนะคะ ให้กับบุตรหลานของท่านนะ ส่วนตัวท่านน่าที่จะมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรงแหละนะ แต่ว่าเหมือนสภาวะของการที่แบบ support คนในครอบครัวนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะพักผ่อนดูแลนะสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็นะใช้เหตุและผลนะคะ ในการพูดในการอธิบายนะ หรือว่ามันเหมือนกับดูแลคนในครอบครัวแล้วอาจจะลืมดูแลสุขภาพจิตของตัวเองได้ด้วยนะคะ ก็เป็นแนวทางเป็นการนำทางเนาะ ก็คลิปนี้นะเป็นคลิปการทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากท่านใดสนใจในเรื่องของการดูดวงชะตาตรวจดวงชะตาส่วนตัวทักลิงก์ทักไลน์นะคะ หรือว่าเข้าไปในช่องหลักนะคะใน YouTube คือช่องพบรักนะคะ ทักลิงก์ทักไลน์เข้ามาจองคิวดูดวงชะตาส่วนตัวนะ แบบด่วนนะคะ สองใบแดงด่วนภายในหนึ่งชั่วโมงนั้นจะตอบทันที แต่ถ้าแบบมีการจองคิวนะ นัดเวลาก็จะเป็นราคา หกห้าเก้า นะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ